สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย จี ทู จี เบ็ดหนึ่งหกแปดเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมอันแม่ยิงคนปลานะครับผมนะก็ทุน หกพันเนาะครับเนาะมาจัด spin bet หนึ่งร้อยละกันเนาะ จัด spin ห้าพันลุยครับผม งัดทั้งงัดกันไปนะครับผมนะ <laughs> step ใคร step มันเนาะครับเนาะ อ่าถ้าไม่แตกแล้วเจอแผนสองนะครับไปครับผม ขอให้ combo ต่อเนื่องก็พอนะครับสะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมนะ combo แรกมาสวยครับผมน้ำตาแทบไหลนะครับผมนะ <laughs> อะไรมันจะสาบซึ้งก็เออเก่งครับผมไว้แตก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 ก็เออเก่งครับผม ไว้ได้ใส่บ่เอาไว้ได้ใส่ก็สวยงามเนาะครับเนาะมีต่อบ่อืมได้อยู่ตอนนี้คูณสิบล้อแล้วนะครับผมนะไม่ว่าอะไรมาก็จะเต็มเคียงสเตียบาทเนี่ยนั่นว่าวไปหนึ่งครับผม ว่าวสองสวย ว่าวไปสามพี่น้องเอ้ย ว่าวอีกแล้วครับผม <laughs> ห้วยสิได้ใส่บ่เนาะคูณสิบนี่ห้วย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 คือเป็นแนวนี้เนาะบาทนี้เนาะ สปินสุดท้ายโอ้บ่ได้ใส่ครับโมแม่มึงเอ้ยหาขวมึงเอ้ยได้พันเจ็ด สงสัยนางจะชอบความรุนแรงนะครับแม่แผนสองพี่น้องเอ้ย bet สี่ร้อยไปเลยนะครับ ไปพันรอบเงาตึ๊ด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 ไปครับผมสงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับผมนะ เบาๆไม่ชอบสงสัยจะชอบความซาดิสนะครับเฮ้ย <laughs> เอาเจอ bet สี่ร้อยผมเนี่ยยาถือเข่าโบนัสนะสกิดเป็นโดนนะสิบอกให้นะ ไว้ combo ต่อเนื่องว่าไงโอ้บอมาครับ สวยงาม combo ต่อเนื่อง เอาแล้วเออเกียรติครับผมเจ็ดพันหกพี่น้องหวานเจี๊ยบนะครับ ไปหนึ่งที สงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับเนาะเว้ย big win นะครับผมนะมาไปแก้มือ bet หนึ่งร้อยไหมนะครับผมนะไปจัด spin ใหม่อีกรอบนะครับมา จัด spin ใหม่อีกห้าพันลุยครับผม ก็มีคนสงสัยนะครับว่าทำไมจัด free spin bet สองร้อยบางค่ายมันก็จัดไม่ได้นะครับผมนะ บางคนก็บอกว่า demo เดเมอร์อะไรนะครับผมนะ ถ้าไม่รู้อะไรจริงๆนะครับผมนะอย่าเม้นว่า demo เลยละกันนะครับผมนะเพราะ ไม่รู้จริงๆเหมือนคุณจะโชว์โง่มากกว่านะครับ <laughs> อีหลีครับผมในยูฟ่ามันจะมีจัด spin bet หนึ่ง bet สองร้อยได้นะครับผมนะแต่ในข่ายยูอะไรพวก เอ เอ็ม บี นะครับผมนะแล้วก็ใน จี ทู จี นะครับจะไม่มีจัด spin bet สองร้อยนะครับเข้าไปดูดีๆนะครับผมเนี่ยแล้วค่อยมาคอมเมนต์นะครับ อันนี้มันเหมือนว่ามันจะ เม้นโชว์โง่อะครับผมนะผมพูดง่ายๆเลยครับเม้นโชว์โง่ครับผมไม่รู้จริงๆแล้วมันเม้นอะ เนาะเออแต่คนเขาเล่นจริงๆเขารู้นะครับว่าในพวกตระกูลยูฟ่าเนี่ยเขาจัด spin ได้สูงอยู่แล้วนะครับแต่อันอื่นเนี่ยมันจะจัด spin ได้แค่หนึ่งร้อยนะครับ เอาแล้วไงฟรีเกมในฟรีเกมห้า spin ว่ายังไงนะครับผมนะห้า scatter ไปเลยไม่เอ่ยขาจะจุ่มไหล เรียบร้อยเรียบร้อยฮะฮะฮะ เอ้ยฟรีเกมในฟรีเกมครับผมเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยฟรีในฟรีนะครับผมนะเอาละ คูณสิบหกล้ออยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ย ยิ่ง spin ละทำไหนแห่งดีครับผมบอกแล้วนะครับเฮ้ยเต็มเกียรติครับผมเอาแล้วไงคูณยี่สิบฟรีเกมในฟรีเกมอีกรอบไม่เอ่ยจังหวะนี้ตุ๊บ เอาได้อยู่ครับผม รางวัลระดับซูเปอร์ไปอีกหนึ่งทีเนาะครับเนาะสวยคูณยี่สิบรอแล้วนะครับ ไม่ว่าอะไรมาก็เต็มเคียงเบิดแล้วนะครับผมนะจังหวะนี้ก็เออเกียรติครับผมพันสองเน้นๆไหวแตกก็เออเกียรติครับผมไหวได้ใส่บอไหวได้ใส่ครับผมว่าเออเกียรติครับผมเอาแล้วไงคูณยี่สิบหกรอแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> รางวัล big win ไปอีกหนึ่งทีนะครับเนาะเอาบอกแล้วครับผม สงสัยนางจะชอบความรุนแรงนะครับผมนะ <laughs> เออเกียรติครับผมไม่ว่าอะไรมาก็จะเตรียมเคียงโอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย รางวัลระดับซูเปอร์ไปอีกหนึ่งทีเนาะครับเนาะ คูณสามสิบล้อแล้วครับผมไม่ว่าอะไรมาก็เออเคียงครับผมบอกเลยนะครับอะไรมาก็จะเต็มเคียงเบิดนะครับผม <laughs> อ่ะ big win อีกแล้วครับผมจะได้เห็น big win รัวๆแน่นะครับผมนะถ้า combo ต่อเนื่องนะครับตอนนี้คูณสามสิบสองรออยู่แล้วนะครับผมนะ ที่ได้ใส่บัวเท่านั้นแล้วนะครับคูณสามสิบสองเอาแล้วไงฟรีเกมในฟรีเกมว่ายังไงเอ่ยดอกนี้สวยๆงามๆมาเลยนะครับผมนะ สวยๆงามๆมาเลยขออีกขออีกขออีกคูณคูณร้อยคูณแสนคูณล้านบุญเพียงเดียวนี่ฮึ ฮึบฮึบฮึบโอ้ยบ่มาครับผม <laughs> เฮ้ยคูณสามสิบสองผมจะได้ใส่บ่นี่ เอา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 คือเป็นแนวนี้คือเป็นแนวนี้เออไปหนึ่งที มาแล้วว่าเออเกียรติครับผมเอาแล้วไงคูณสามสิบหกรอแล้วก็ว้ายเรียบร้อยครับพี่น้องเลย อ่ะ big win อีกแล้วนะครับเนาะสวย คูณสามสิบหกบ่ได้ใส่จ้อยนะครับ โอเครอบนี้ก็จบไปที่สองหมื่นสามก็ประมาณสองร้อยสามสิบเท่านะครับเนาะอ่ะโอเค ก็บ่ไปต่อแล้วนะครับผมนะ <laughs> ทุนหกพันแตกสองหมื่นแปดก็เอาละนะครับผมนะก็บ่ไปต่อแล้วเนาะครับเนาะก็คูณสามสิบหกเน้นๆเลยนะครับผมนะบ่ได้ใส่ครับผม <laughs> ไปไปไปแยกย้ายกันครับผม